สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอาหารแมวเล็กนะฮะ นี่ผมก็ได้น้องแมวมาใหม่นะครับผมเขาให้มา ครับ ชื่อเจ้าแม็ก เป็นแมวพันธุ์สลิดนะเขาเรียกแมวสลิดลายแบบเนี้ย เนี่ยครับ ผมจะให้น้องเขายังเล็กอยู่จะให้พวกปลากินนะฮะเป็นอาหารพวกนี้ ไม่เกินหนึ่งปีผมจะให้แต่น้องชอบกินดีนะ ผมจะก็จะผสมกับ อาหาร เม็ดตัวนี้ของวิกัสด้วยนะครับ อันนี้เป็นปลา มีหลายรสนะ มีรสแซลมอนแซลมอน คือผมชอบแมวไง แล้วก็จะมีเนี่ย มีขนมแมว ชอบเลี้ยง มีขนมแมว มันจะชอบมากเลยนะ ชอบ ชอบกินชอบอะไรเงี้ย ชอบอย่างเงี้ย แมว ไอ้เช่นผมจะผมจะบี้มันกิน ดูดู ดูดูดูมันดูมันได้กินเห็นไหม ดูมันได้กินอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ซองได้แกะไปแล้ว ดูมันได้กินดูนะ ดู เห็นไหม อาหารแมวมีเลือกหลายชนิดนะ เนี่ยมันกินอย่างเงี้ย <laughs> ดูดิเห็นไหมน่ารักไหม ผมชอบกินมากเลย อาหารแมว อาหารขนมแมวเขาเรียกขนมแมว มันมีหลายยี่ห้อ มีวิตกัส มีอะไร มีมีโอ นะครับ แมวเล็กก็จะให้กินอย่างนี้นะ อย่าไปให้เพิ่งให้กินอาหาร เม็ดที่เขาขายตามตลาดนะท้องมันจะเสีย นะครับ ให้กินอย่างนี้ก่อน เนี่ย ดูเห็นนะ มันชอบกินนะครับ ถ้าคนรักแมวก็ ต้องให้กินแบบนี้ มันจะไม่ท้องเสียนะครับ แต่ถ้ากินอาหารเม็ดของแมวโตเลยเนี่ย มันจะ คนจะท้องจะถ่ายเหลว แต่อย่างนี้จะถ่ายเป็นก้อนธรรมดาปกติ เนี่ยดู ชื่อเจ้าแม็กครับ มันจะชอบกินขนมแมวมากเขาเรียกขนมแมว ทำจากทูน่า ทำจากปลาทูอะไรพวกเนี้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะอาหารแมวเนี่ยแพงเหมือนกันนะ ไม่ใช่ถูกๆ เนี่ยอย่างน้องเขาเห็นไหม ชอบกิน อย่างนี้ชอบกินเนี่ย หรือว่าถ้าประหยัดต้นทุนให้ให้บี้กับข้าวก็ได้ ข้าว ข้าวเราเนี่ยพอเขาโตแล้วเนี่ย เอาเนื้อปลาเนี่ยบี้ มันก็จะประหยัดกับอีก เราจะไม่ให้ ผมก็จะไม่ให้เพียวๆอย่างนี้หรอก เพราะมันเปลืองมันแพง นี่ครับเจ้าแม็ก เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงด้วย แต่ถ้าไปอยู่หอไปทำงานควรเอาไปเลี้ยงด้วย <laughs> มันชอบกินมากนะเมียวเมียวเมียว ซื้อกระดิ่งมาให้ใหม่ อันหนึ่ง เนี่ยครับ ดูดู ชอบกินมาก เลือกใช้เอานะ มีเท่านี้ เนี่ยครับ มีทูน่าและ ปลาโออบแห้ง แล้วแต่น้องเขาจะชอบ แต่ส่วนมากจะชอบหมดแหละ แล้วกินโอ้โห ชอบกินจริงๆ เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบรีวิว น้อง <laughs> แม็กไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันเดี๋ยวสวัสดีกันเมียเมียสวัสดีค่ะ เออไม่ใช่ต้องสวัสดีครับ เขาเป็นตัวผู้